แม่ป้าเฮ็ดอิหยังกิน
ตำแจ่วกะปิไปเพน
ไปเพี้ยนอีกแล้ว
เพนลงมานี่วันพระ
เดี๋ยว ไปให้แม่ออกเดี๋ยว
อืมถึงแม่ออกถึงพระอันละ ว่าแม่นแต่แม่ออกละพระพร้อม
ฝนตกไฟดับ
ตำแจ่วกะปิกับลวกดอกแค
ลวกดอกแค
กับลวกบักโง่
ลวกบักงู อืม อันนี้เมนูตำแจ่วกะปิว่าซั่นว่าพอบ่ละกะปิตัวน่ะป้องอะนะ
พอ
คือบ่ไปเอาป้องนึงมาอีก มันอย่างแน่เนี่ยแม่ป่าใช่ไหมเนี่ย
พริกกับกระเทียมทนไว้อยู่เนี่ย
พี่กับกระเทียม
อืม
กะปิกะปิได้เผาบ่เนี่ยแม่ป่า
บ่บ่เผาบ่จี้
บ่จี้ คือตำแบบอันนี้เลยแมันบ่
อืม
ตำกะทิ กับกระเทียมจ้ะ น้ำตาล
ตาลผงชูรสบักนาวทำด้วย
เอาน้ำตาล ฮะ
น้ำตาลผงชูรสบักนาว
เต
น้ำปลา
เออ
หยังก็ได้
เต
มีได้เอานั่น
ปลูกนี่ปลูกหนึ่งเลยติแม่ป้า
อืม
ปลูกหนึ่ง
หกหนึ่งเราก็ติดพอผ้าขาวเพิ่น
อืม พอบ่ละน่ะนะกระปุก
พอ
เต
วันธรรมดาก็บ่ได้เฮ็ดหลายหรอกนี่วันพระแม่ออกจำศีลพอออกจำศีลเพิ่นหลาย
อืม
ก็ต้องได้เฮ็ดหลาย
แล้วก็น้ำหอมใส่น้ำตาลสิแม่ป้าน้ำตาลทรายลงไปแล้ว แค่น้ำตาลทรายกับอันผงนัวแต่ว่านึงนะ
อืม ต้มโคตรพานพานนี่แหละตักไว้ให้มันอุ่น
เออ ต้มต้มพด
เอาฮ้อนมันก็สิลวกบักพริก
อืมเห็นมันอุ่นสิ
อืม
จ้ะ ใส่น้ำร้อนอุ่นไปแล้วจ้ะแล้วต้มพักไว้ ต้มบักงู ใส่น้ำปลา น้ำบักนาวจ้ะ ออกรสใดก็แม่ป้าน้ำพริกกะปิ
เปรี้ยวหวานเผ็ด
เปรี้ยวหวานเผ็ดจ้ะ ตำ
แข้งร้อยซื่อๆ
ร้อยซีซีว่าสันจ้ะ
บักนาวกับบ่อึดบ่อยากจะแม่นหลายหลาย
อืม
เดี๋ยวกินกันได้
ลวกบักโง่จ้าบัดนี้ เพราะมันลวกดอกต้ม
ต้มบักงู นั่นก็จะลวกดอกแค
ต้มบักโง่แล้วก็สิลวกดอกแคจ้า กินกับแจ่วกะปิ
แม่ป้ากำลังกันลวกผักกินกับน้ำพริกกะปิแม่ป้าให้กำลังใจเด้อลูกหลานที่อยู่ ตะเวนชายแดนก็ได้ ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
แคล้วคลาดปลอดภัย
อืมแคล้วคลาดปลอดภัย ทั้งหลายทั้งปวงที่
พี่น้องที่ประสบภัยก็ได้
มัน อืม พี่น้องที่ประสบภัยทั้งหลายทั้งปวงก็ได้ มีแต่ความสุขนะเด้อบาดนี้
คิดน้ำอยู่หวังสิ
ภัยพิบัติภัยพิบัติอันใดเกิดก็คืดน้ำอยู่คืดน้ำสุย่างสุแนวนั่นแหละ มันยังไป ยุกไก่ ซอยแต่น้ำใจเด้อกำลังใจให้กำลังใจอยู่ ซอยกำลังใจนี่แหละ
โอเค
ลวกบักโง่แล้วก็สิลวกดอกแค่นี่ละเด้อเป็นกำลังใจให้อยู่เด้อ ไปซอยบ่ได้ก็ให้กำลังใจอยู่ คือน้ำอยู่ตลอดนั่นละ
ลูกหลาน
ลูกหลานสุผู้สุคนที่ไปอยู่ชายแดนพุ่นละ
พี่น้อง
พี่น้องทั้งสุผู้สุคนนั่นละ กำลังใจอยู่เด้อ
เอาบักแข้งใส่ละจ้าบัดเนี่ย แข้งใส่ในถุงเลย
แข้งร้อยหนามันซื่อๆนี่ละ
แข้งร้อยหนา แจ่วกะปิเฮ็ดเป็ดเพลน ใส่ถุงจ้า
ใช้ตัว